สำรวจชักโครกที่บ้านด่วนครับว่าการวางตำแหน่ง ของชักโครกที่บ้านถูกต้องหรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องผมมีวิธีการแก้ไข ลองฟังคลิปนี้ให้จบครับว่าการวางชักโครกที่เสริมฮวงจุ้ยต้องทำอย่างไร ฟังจบเข้าใจเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับท่านที่เข้ามาดูคลิปนะครับเหมือนท่านได้ทำบุญร่วมกันกับผมนะฮะผมได้นำเงินส่วนหนึ่งนะครับไปทำบุญและถ้าท่านมีความต้องการอยากจะได้วอลเปเปอร์มหาเศรษฐีนะครับท่านสามารถติดต่อขอรับวอลเปเปอร์ได้ทาง2ช่องทางทางด้านหน้านี้นะครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เอกธนกรครับซินแสรวยง่ายฮวงจุ้ยรวยง่าย ชื่อในแวดวงการสักยันต์คืออาจารย์เอกธนกรสำนักสักยันต์ปุถุสี108บางซื่อครับ วันนี้เราจะมาคุยกันครับในประเด็นเรื่องของชักโครกเสริมฮวงจุ้ย ต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับว่าในวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยมีการกำหนดทิศทางตำแหน่งในการวางชักโครกเอาไว้ดังนี้ครับเขาบอกว่า ชักโครกเนี่ยที่ดีนะอันนี้เราเคยได้ยินกันมาอยู่แล้วว่าห้ามหันหน้าออกหน้าบ้านมันมีเหตุผลนะถ้าดูตามรูปที่1เป็นไง ประตูหน้าบ้านเนี่ยที่มัน หันตรงกับประตูหน้าบ้านพอดีเลย ปรากฏว่าจ๊ะเอ๋เลยใช่ไหมคนภายนอกเนี่ยมองเข้ามาเห็นเลยถ้าเกิดว่าบ้านเราเนี่ยเกิดวันไหนประตูเสียกรเสีย คนผ่านมาภายนอกนี่ร้องว้าวเลยนะใช่ไหมฮะตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้เขาบอกว่าลองย้ายตำแหน่งชักโครกหรือว่าลองย้ายตำแหน่งประตูนะหรือว่าย้ายทางเข้าของประตูนะครับลองไปไว้ด้านซ้ายด้านขวาหรือว่าด้านข้างเพื่อให้มันไม่ตรงกับ หน้าประตูบ้าน นะหรือว่าขยับประตูบ้าน นะก็ดูความเหมาะสมอันนี้คือประเด็นข้อที่1ในประเด็นข้อนี้เนี่ยที่โบราณทางวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยเขาบอกว่าการที่เราหันชักโครกออกหน้าบ้าน มันจะทำให้มีชื่อเสียงเสียหาย นี่อันนี้คือเหตุผลที่แท้จริงเห็นไหมเพราะว่าวันไหนลองนี่วันไหนถ้าลองปิดประตูแล้วประตูเสีย เป็นยังไงแม่บ้านหรือว่าลูกสาวหรือว่าต่อให้เป็นตัวเราเองลูกชายเนี่ยหรือเป็นผู้ชายเนี่ยเป็นยังไง เดือดร้อนนะโชว์เลยทีนี้อลังช่างเลยนะครับก็ให้แก้ตามที่ผมพูดไป ต่อมาในตัวอย่างที่2อันนี้ก็เป็นการหันหน้าออกหน้าบ้านเช่นกัน แต่มันจะเป็นแบบ การแก้ของแบบที่1เห็นไหมถามว่าดีไหม ก็ดีกว่าแบบที่1แต่ไม่ใช่ดีที่สุด ใครที่บ้านเป็นแบบนี้นะชักโครกหันด้านออกหน้าบ้านแต่ประตูห้องน้ำหันข้าง คือ ไม่ได้หันออกหน้าบ้านอันนี้นะพอทำได้ นะพอทำได้ แต่ ก็ไม่ดีนะแต่ก็ไม่ดีแต่ในวิชาฮวงจุ้ยบอกว่าการที่หันหน้าออกหน้าบ้านในรูปแบบที่2ตรงนี้ เขาบอกว่า ความลับในบ้าน นะจะเหมือนกับว่า ถ้าเกิดคนในบ้านนะไม่ขี้เมานะคนภายนอกก็จะไม่ได้รับรู้อะไร แต่จะไม่เหมือนแบบที่1แบบที่1เนี่ยคนภายนอกเขาจะเมาแหลกเลย นะเขาจะเมาแหลกเลย นะแต่ว่าแบบที่2เนี่ยถ้าแม่บ้านหรือว่าตัวเราเองไม่เอาเที่ยวเอาความลับในบ้านไปพูดกับใคร ก็จะไม่เสียหายหรอกครับเรื่องชื่อเสียง แต่ถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ดีในแบบที่2แบบที่3อันนี้คือดี นะดี ที่สุดแต่มีเงื่อนไขเห็นไหมแบบที่3เนี่ย การหันชักโครกเนี่ยหันข้าง ให้กับตัวบ้านประตูก็หันข้างให้กับตัวบ้าน อันนี้คือดีที่สุดนะ แต่มันก็มีเงื่อนไขอีกว่าอย่าให้ประตูเนี่ยมันชนกับชักโครก เพราะถ้าประตูชนกับชักโครกมันก็จะเหมือนกับแบบที่1ตรงที่ว่าคนเดินผ่านหน้าประตูห้องน้ำ แล้วก็ ดันประตูเข้ามาก็จ้าเอ๋เลยให้เรานึกถึงห้องน้ำห้างกันแล้วกัน นะห้องน้ำห้างเนี่ยทำไมห้องน้ำห้างเนี่ยเขาถึงดันประตูแล้วเจอชักโครกแบบหน้าตรงกับประตู เพราะว่า อันที่หนึ่งคือมันประหยัดพื้นที่ แต่ในทางวิชาฮวงจุ้ยเขาเรียกว่าต้องการให้ชื่อเสียงของห้างเนี่ยมันมีการขจรกระจายโด่งดังไป นี่เป็นแบบนี้ นะครับ ถามว่าอาจารย์นะครับแล้วถ้าเกิดว่าบ้านเราเนี่ยมีชั้น2ชั้น3ชั้น4ถ้ามันชั้นตั้งแต่ชั้นที่2ขึ้นไปเนี่ยมันมีการหันหน้าออกหน้าบ้านจะเป็นอะไรไหม ก็ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นอะไร ไม่มีผลไอ้ห้องน้ำที่จะส่งผล ต่อชื่อเสียง หรือว่าชื่อเสียหรือว่าการถูกดิสเครดิตของคนในบ้านเนี่ยคือห้องน้ำชั้นล่างสุด ห้องน้ำชั้นล่างสุดเนี่ยไม่ควรมีประตูที่หันหน้าออกหน้าบ้านไม่ว่าด้วยประการใดๆเลย หันข้างดีที่สุดชักโครกหันข้างดีที่สุด นะ ก็ ถ้าสมมุติว่าบ้านไหน เป็นแบบเราก็ลองดูว่าถ้าเราหันหน้าไปแล้ว ถ้าเราไม่ย้ายประตูบ้านก็ย้ายประตูห้องน้ำย้ายประตูห้องน้ำไม่ได้ลองหมุนชักโครกนะลองหมุนชักโครกแต่ถ้าทำอะไรไม่ได้เลยจะแนะนำว่าให้หาฉากหรือตู้มาบังเพื่อให้ไม่มองไม่เห็นประตูห้องน้ำ นะอันนี้ก็จะเป็นการแก้ที่แบบ พอทำได้แต่ไม่ดีเท่ากับเราหมุนจริงๆนะเพราะว่าชักโครกหรือว่าห้องน้ำเนี่ยในวิชาฮวงจุ้ยบอกว่าจะส่งผลถึงเรื่องของการเก็บเงินเก็บทอง นะการเก็บเงินเก็บทอง ถ้าเราทำให้มันดี มันก็จะมีเงินมีทองเครดิตชื่อเสียงของคนในบ้านก็จะดี นะครับ ผมฝากเรื่องของฮวงจุ้ยรวยง่ายเอาไว้ในเรื่องของชักโครกนะลองทำตามครับผมคิดว่าสิ่งที่ผมแนะนำทำง่ายๆไม่ได้ปรับยากอะไร ถ้าถามใจตัวเองครับว่าอยากเป็นเศรษฐีไหมอยากเป็นเศรษฐี ลองปรับดูครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณร่ำรวยมีความสุขสวัสดีครับ